ต้องพักฟื้นร่างกายยาวกันเลยทีเดียวงานนี้สำหรับศิลปินตลกรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบเจ็ด ปี หม่ำเพชรไทยวงคำเหลาหรือหม่ำจ๊กมก เมื่อล่าสุดภรรยาคู่ชีวิตอย่างมดเอ็นดู ได้โพสต์คลิปวิดีโอ ซึ่งเผยให้เห็นภาพของตลกหนุ่มขณะกำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาล พร้อมกับระบุแคปชั่น เล่นสงกรานต์สนุกสนานจนลื่นล้ม ซี่โครงหักสามซี่ แอดมิดงดไปฮ่องกง โดยมีเพื่อนพ้องคนสนิทยืนเฝ้าดูอาการไม่ห่าง ซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันอย่างล้นหลาม รวมถึงเพื่อนรักคนสนิทอย่างโหน่งชะชะช่า ก็ได้แชร์ภาพถ่ายล่าสุดของหม่ำจ๊กมกลงบนอินสตาแกรมของตัวเองเช่นกัน อีกทั้งเจ้าตัวยังได้แนบแคปชั่นหายไวๆนะครับพี่หม่ำมาพร้อมกับโพสต์ดังกล่าวด้วย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้หม่ำจ๊กมกหายจากอาการป่วยและกลับมาแข็งแรงเร็วๆวันนะคะ